ต้มเผือกสาคู เผือกหอม ใบเตยค่ะทุกคน ใส่กะทิ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาทำต้มเผือกหอมสาคูใส่กะทิค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เครื่องเคียงของเรา น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลทรายกับเกลือ ใบเตยค่ะ ใบเตยหอม เผือกค่ะ อันนี้เราล้างแล้วก็หั่นไว้แล้ว เดือดแล้วค่ะทุกคน เผือกก็เริ่มนิ่มแล้ว สาคูแช่น้ำค่ะทุกคน จะได้ไม่ต้องต้มนาน หัวกะทิเข้มข้น เมนูง่ายๆแต่อร่อยค่ะ เคี่ยวให้กะทิแตกมัน ของหวานของเราเสร็จแล้วค่ะ ใส่ชามเลย เผือกสาคูใส่กะทิ